ค่ะหมอลำวรสาเสียงพุทธขอกราบอัญเชิญ ทุกๆดวงวิญญาณบ่ว่าสิเป็นคุณแม่กองสี กองสีบ่ค่ะ กองสีเนาะ พลเยี่ยม คุณพ่อจำนงพลเยี่ยม คุณแม่บุญสวยน้องนุช คุณแม่บุญรักษ์นะคะ โพสาวังเนาะนะคะ อันได้ยินแล้วได้กินดูกคนเทียนกะมาเด้อแม่เด้ออีพ่อนะคะ ทางขามเฮากะให้ลั่นฆ้องสามเทื่อเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เปิดกองข้าวออกเด้อลูกเด้อ เสียบน้ำลง เสื้อผ้าแม่เฮากะเอาออกเป็นบางโตเนาะ เอาออกนำ บ่ติดกะบ่เป็นหยังลูก ว่าแต่ได้จุด จุดธูป ธูปเฮาต้องจุดให้ได้ <laughs> เสียงพลุเสียงตะไลเด้อ อีแม่กองสี อีพ่อจำนงนะคะ คุณแม่สวย บุญสวย คุณแม่บุญรักษ์นะคะ หากว่าได้ยินเสียงพลุเสียงตะไล ก็ให้หวนกลับคืนมาทางพี้นะคะ สาธุเด้อ ในช่วงนี้ผู้ข้าขอเป็นตัวแทนของเจ้าภาพ ขออัญเชิญดวงวิญญาณนะคะ คุณแม่กองสีพลเยี่ยม คุณพ่อจำนงพลเยี่ยม คุณแม่บุญสวยน้องนุช คุณแม่